จ้า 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 เฮ็ดหยัง เอา โอ้ย โซเฮ็ดหยังพุงนะ <laughs> โซเฮ็ดหยังล่ะพุงน่ะ ฮะ บ่อายบ่ โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ โซพุง <laughs> ตบพุงไทยเลย <laughs> เออ พุ้นน่ะ โอ้ เออ เออ บ่อายเขาติ โอ้ย คักเนาะ พุ้นน่ะ เออ เออ เป็นหยังล่ะ ท้องเป็นหยัง ฮะ ท้องเป็นไร ฮะ ท้องเป็นอะไรคะ ท้องใหญ่เหรอคะ ฮะ โอ้ โหดคัก เอา ดีๆ ดีๆ เอา ไปทำไมนู่นล่ะ ไม่ไปแล้ว <laughs> โอ้ย นี่สิไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ มาแม่ มาแม่ ไปอีหยัง บ่ถ่ายละเด้ บ่ถ่ายให้เด้ บ่ถ่ายให้เด้ ไปไกลปานนั้นน่ะ ไปอีหยังกะดอกกะเดี้ยแท้เดี๋ยวนี้ ฮะ สิไปเฮ็ดหยังกะดอกกะเดี้ยแท้ เห็นบ่น่ะเจ้าของน่ะ ฮะ <laughs> เอา เอาหยังมาเล่นอีกบัดนี้ เอาหยังมาเล่นอีกบัดนี้ ฮะ โอ้ คักเนาะ เอา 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 ผีบ้าระเบิด ไปแล้วนะ แม่จะไปแล้วนะ ไม่ถ่ายให้แล้วนะ ไปไกลขนาดนั้นน่ะ มาแม่ มา เออ มา ไปทำไมเล่า ตัด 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 ตัดหยัง ฮะ เออ ตัดบ่ เออ ตัด ตัดเลย ตัดเลยบ่ เออ เออ ตัดเลย ติ ตัด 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 โอ้ พอ